不会原谅自己 ไม่ให้อภัยตัวเอง 不会原谅自己 ไม่ให้อภัยตัวเอง 男交往这么久了，咱们同居吧。 ฝ่ายชายว่า เราก็คบกันมานานแล้ว เรามาอยู่ด้วยกันเถอะนะ 男交往这么久了，咱们同居吧。 ฝ่ายชายว่า เราก็คบกันมานานแล้ว เรามาอยู่ด้วยกันเถอะนะ 女我爸妈不会原谅我的 ฝ่ายหญิงตอบว่า พ่อแม่ต้องไม่ให้อภัยฉันแน่เลย 女我爸妈不会原谅我的 ฝ่ายหญิงตอบว่า พ่อแม่ต้องไม่ให้อภัยฉันแน่เลย 男如果我们结婚了 ฝ่ายชายว่า งั้นเราแต่งงานกันดีไหม 男如果我们结婚了 ฝ่ายชายว่า งั้นเราแต่งงานกันดีไหม 女我不会原谅我的 ฝ่ายหญิงตอบว่า ถ้าแต่งงานกัน ฉันจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย 女我不会原谅我的 ฝ่ายหญิงตอบว่า ถ้าแต่งงานกัน ฉันจะไม่ให้อภัยตัวเองเลย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ